ได้มือสองมานี่250เองเนี่ยดูดิ เฉลี่ยอะไรแบบว่า100 200
ไอ้ที่ใส่นี่มันทำให้ถ่ายเก่งขึ้นไหม
<laughs> ถ่ายเก่งขึ้นไหมไม่เก่งแต่ว่า หล่อขึ้นเยอะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวดีครับทำอะไร
มายืมสูทจะไปงานแต่ง
ยิ้มพูดทำไม
ก็คุณไปงานแต่งบ่อย
อ๋อผมเป็นช่างภาพไง
วันนี้คุณเดินไปไหน
เดี๋ยวจะไปถ่ายงาน
เออแต่งตัวดูดีดูดีใครสอนเนี่ย
ดูจาก IG แล้วแบบ กูเป็นช่างภาพไงก่อนอันนี้ก็แต่งตัวไม่ดีแล้วพอไปเจอ IG เพื่อนคนหนึ่ง ชื่อโอ๊ค แม่งถ่ายแบบกระจกเนี้ยทุกวันเลยเนี่ย IG เขาจะเป็นแบบเนี้ย มันเลยทำให้รู้สึกว่ากูต้องแต่งแล้วแหละ
ไอ้ที่ใส่นี่มันทำให้ถ่ายเก่งขึ้นไหม
<laughs> ถ่ายเก่งขึ้นไหมไม่เก่งแต่ว่า หล่อขึ้นเยอะ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าแบบว่าต้องใส่สีอะไรสีอะไรเงี้ย
อ๋อมีตัวช่วย แฟนกูจ้างแฟนกูวันละ100ให้แบบเอ้ยจับคู่ให้หน่อย
ยังไงสิ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวกูไปหาแฟนมึงแล้วนึงนะ
เอ้ยเฮ้ยควรดิกูว่าพอมีวิชามาแล้ว
อ๋อ ไอ้อย่างชุดวันนี้เป็นยังไงชุดวันนี้
วันนี้เหรอดูแบบออกสไตล์วินเทจวินเทจแบบไม่ได้แบบเป็นทางการมาก
อ่า
ได้มือสองมานี่250เอง อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็น sport jacket แล้วนี่ก็เน็กไทนี่99 บาท
ฮะ
ไปหาตาม Facebook IG อะไรเงี้ยหาเนี่ยดูดิ
อ๋อ
เฉลี่ยอะไรแบบว่า100 200กางเกงก็จริงอย่างนี้มันก็ถ้าไปถ่ายงานทางการแบบพวกโรงแรม5ดาว6ดาวก็ไม่ค่อยเหมาะนะเป็นสไตล์แบบสบายๆชิลๆเท่ไหม ยืมไหมอ่ะกูขอ
เอามึงไม่ใช้เลยไง
อ๋อเออ
เอาสมมติถ้ามึงจะแนะนำอ่ะมึงคิดว่ามันได้แบบสักกี่ลุค
อ๋อมันก็อยู่ที่ว่าจะไปงานแบบไหนงานเช้างานเย็น
อืม
ถ้างานเช้ามันก็ตากแดดไง ก็ใส่ชุดที่มันสบายๆหน่อยแบบเนี้ยผ้ามันไม่ได้หนามาก
อ่า
ผ้ามันไม่ได้หนามาก
อ่าอ่าอ่าอืม
แต่ถ้าเรารู้ว่าเรารู้ sequence ว่างานนี้แบบเขา ไปถ่ายในห้องแอร์แล้วก็จะแบบ ใส่ที่มันดูหนาหน่อยตัวเนี้ยเป็นผ้าวูใช่ปะ
ผ้าอะไรนะ
ผ้าวู
วูคือ
werewolf วูหมาป่าเฮ้ยไม่รู้ เขาเรียกว่าผ้าวูอ่ะ
อ่า
ใช่นี่เป็น Uniqlo จริงๆถ้าเราเปลี่ยนแค่เนคไทมันก็เปลี่ยนอีกลุคเลยนะ
อ่ายังไงซิอ่ะยังไงซิ
อย่างเงี้ยวันนี้สีแดงใช่ไหม
อ่า
สีแดงเปลี่ยนเป็นสีเขียว เนี่ยสมมติเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวใช่ไหมแม่งก็เป็นอีกแนวนึงแล้วแต่ถ้าเราเปลี่ยนสูทอีกทีนึงเป็น
โอ้ย อ่า เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนนะอ่ะเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยน
กางเกงสีเข้มใช่ไหมถ้าเราใส่สีอ่อนเงี้ยถามว่าเข้าไหมก็ ไม่เคยลอง ก็ลองสักวันนี้ อันนี้เริ่มดูทางการแล้ว พอสีมันสดใส คู่สีไม่ได้ ต้องเปลี่ยนกางเกง
คุณมีแบบคู่สีที่แบบรอดแน่ๆไหมมึงจะเปลี่ยนตรงนี้ได้เหรอกางเกงเหรอ
เปลี่ยนตรงนี้เลย แค่นี้ก็เป็นอีกลุคนึงแล้ว
เทากับกลม
เออ สีสว่างกับสีเข้มอะ
อย่างสูทตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้เหรอ
อ่า
150 บาท
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง อย่างอันนี้กางเกงสีกรมใช่ไหม เราลองมาใส่เป็นสูทสีเข้มหน่อย อันนี้ก็จะดูแบบเหมือนเป็นนะธุรกิจไฮเรียกว่าโตโกไซมา
ส่วนใหญ่คุณจะยึดจากอะไรเป็นหลักไหมแบบว่าเอ้ย
ผมจะเลือกเนคไทก่อน
จริงปะเนี่ย
ผมว่าเพราะเวลาบางทีเราไปถ่ายงานใช่ไหม เราถอดสูทบ้างไง
อืม
เนคไทมันจะโชว์เด่น คือผมว่าที่ผมแต่งตัวมาสีแดงกับสีเขียวใส่ง่ายสุดแล้ว เนี่ย อันนี้ก็ดูเหมือนผู้บริหาร อ๋อมีอีกหนึ่ง Pocket Square
คือ
ผ้าเช็ดหน้า คืออันนี้คือผมไม่เคยคิดจะใส่เลย แล้วก็มีร้านเน็กไทก็บอกว่าเฮ้ยพี่แต่งตัวดีขนาดนี้พี่ต้องมีนะ
อ่าฮะ
คือมันจะหลอกขายผมนั่นแหละ แค่นี้200แพงกว่าสูทอีก เนี่ยเสียบเข้าไปก็ดูดีเลย เออมันก็จริงของเขานะ
อ่ามีอะไรขายของอีกไหม
นี่เดี๋ยวผมให้ดู ดูอะไรวะ อ๋อ ผมมี IG ก็คือแบบเปิดเป็น reference คือผมก็จะ save ไว้ เนี่ยเราก็จะเห็นว่าการแต่งตัวนะ ประมาณนี้
ก็คือหา reference ให้ตัวเอง
อย่างหนึ่งที่เวลาผมจะเลือกการแต่งตัวก็คือผมจะดูธีมงานนั้นๆ ว่าเขาแต่งไปในธีมสีอะไร
สมมุติถ้าเขาเป็นสีกลม
ผมก็จะใส่สีแดง เอาจริงๆจริงๆอันนี้ไม่ได้มุก เพราะว่าเราจะได้ไปซ้ำกับเพื่อนเจ้าบ่าวไง
อ๋อ
เออ แต่สูทนี้ผมไปตัดมา แต่ไม่รู้ว่าในกล้องอะเห็นเป็นสีเขียวไหม คือข้อเสียสูทสีเขียวคือแม่งออกกล้องแล้วแม่งเป็นสีเทา
เออว่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออแบบ
อ๋อที่จริงอันนี้สีเขียว
สีเขียวเลยเขียวขี้ม้า
เออ
ผมชอบมาก
เออ
แต่ว่าผมรู้สึกผมใส่แล้วไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่ามันเป็นสูทที่ต้องติดกระดุมตลอดเวลา เวลาจะนั่งแม่งก็แบบไอ้เหี้ยแม่งอึดอัดว่ะ
อ่าใช่มันจะทำ
สูท double bed เขาเรียก double bed
double เลยนะ
double bed bed ที่แปลว่าเตียงนอนอ่ะสองเตียงอ่ะ
bed
สองกระดุมนี่ไง double bed เออ
อ๋อสองกระดุมอันนี้คือสองกระดุม
ชอบที่สุดก็คือรองเท้า
อ่า
ใช่ เพราะว่าผมว่ารองเท้ามันก็มีส่วนสำคัญเลยนะ
อ่า
คือแต่งตัวมาดีแต่ถ้าใส่รองเท้าแบบไม่ matching กัน ผมว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้
อันนี้ก็ match นะ
อืม
match นี้ match เดียว match หน้าไม่ได้ละ ไม่ให้กูซะหน่อย
เออ <laughs> อะไรก็ประมาณเนี้ย
อ่ะโพสสักทีหนึ่ง
ได้ความรู้เปล่าวะวันนี้
จริงๆก็คือโดยสรุปก็คือว่าเราก็แบบว่า
เนคไทคือสิ่งสำคัญ
อะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ส่วนตัวนะ ไม่ได้เก่งอะไรหนึ่งก็คือสูทกับกางเกงสีเดียวกันอันนี้ก็เป็นทางการ
อืม อ่า
ที่แบบทั่วไปสีดำสีกรมสีเทาสีอะไรเงี้ย
อันนี้คือรอดแน่
เออรอดแน่นอน แต่แค่เรารู้สึกว่าก่อนเราแต่งมาแล้วมันเบื่อ
ๆอืม
นั่นคือสีเดียวกันหมดเลย กลืนกลืนมันก็จะเป็นอีก clean clean เนี่ยแล้วส่วนใหญ่เวลาถ่ายเขาก็ไม่ชอบติดกระดุมมันก็จะแบบโชว์อย่างเงี้ย แล้วก็โชว์นาฬิกาเพิ่งซื้อมา
นาฬิกา
อันนี้ TAG แล้วก็เข็มขัด Gucci belt งูมันเลื้อยมาอยู่ที่เอว
อันนี้ Gucci belt เหรอ
Gucci belt ครับ
เท่าไหร่
จำไม่ได้หลายหมื่นอยู่ คือ <laughs> ก็มีคนแซวว่าช่างภาพใช้แบรนด์เนมจังวะ มันก็ต้องเจอคนใช่ไหมคือแบบจะให้แต่งตัวธรรมดาก็เหมือนไม่ได้ให้เกียรติเจ้าภาพ
เออ อ๋อ แต่ถ้าให้คุณแนะนำก็คือว่า
ไปดูในจีไปจริงๆวันนี้มึงไม่ต้องมาก็ได้
ไอ้เหี้ย
เอ้ย เฮ้ย
ครับ